สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะลุงชิ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกผู้ชมสวัสดีครับพี่ดูด
น
วันนี้นะครับเรามาจังหวัดลพบุรีอีกแล้วครับมาที่ลพบุรีกันพี่นุช
ค่ะ
ถ้ามือขวาของลุงชินเป็นวังนารายณ์มือซ้ายเป็นศาลพระการนี่นี่นี่ให้ไปจังหวัดลพบุรีเลือกเอาจะไปที่ไหนเลือกเอาจะไปที่ไหนเออ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนุชนุชเลือกสองที่เลย
เลือกยังไงสองที่
เพราะว่าดีทั้งสองที่ไงคะ
โอ้โหต้องไป
มีแต่ของดีลพบุรีอะ
ต้องไปทั้งสองที่เลย
ไปทั้งสองที่เลย
อ่าแล้วถามอีก
จ้า
อะไร ขึ้นหน้าขึ้นตาที่จังหวัดลพบุรี
ขึ้นหน้าขึ้นตาลพบุรีโอ้โหง่ายนิดเดียว
อ่า อะไรอะไรอะไร
สิวกับฝ้า
เฮ้ยเอาจริงๆดิเอาจริงๆอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆแล้ว
อ่า
ดินสอพอง
ดินสอพอง
ใช่มี
ดินสอพองเขาไว้ทำอะไรอ่ะขึ้นหน้าขึ้นตาเขาไว้ทำอะไร
ใช่ เอาไว้บำรุงผิวหน้าตั้งแต่โบราณมาแล้วนะ
สมัยพระนารายณ์นู่นเลยเหรอ่โอ้โห
ใช สมัยพระนารายณ์เลยนะลุงชิน
แล้วมันเป็นยังไงดินสอพอง
นี่ไงนี่ไงนุชให้ดูนี่เป็นอย่างนี้ดินสอพองนี่นะคะเป็นนี่มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก พกพา
อย่างเงี้ยเหรอเรียกดินสอพ่อง
ใช ใช่ดินสอพองลุงชิน
โอ้โห นี่ดินสอพองมันต้องอย่างนี้
ทำไมดินสอพองลุงชินใหญ่อย่างนั้นนะ
อ๋อก็นี่ดินสอพองอ่ะ
แล้วโอ้โหจะพกไปไหนอะไรยังไงไม่ใช่แล้วลุงชินผิดแล้ว
ใช่เนี่ยดินสอพองอันเนี้ยไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยของนุชอะถูก
ดังนั้นในช่วงสงกรานต์ที่วัดก็จะมีประเพณี ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ป่วยจำนวนมากที่ได้เสียชีวิตไปในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา อย่างปีนี้ก็เข้าใจว่าก็จะมี ญาติโยม ลูกหลานมาร่วมบุญกันเป็นจำนวนมาก เพราะสองปีสามปีที่ผ่านมานั้นเราก็เหมือนกับ ต้อง ระมัดระวังเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด ตอนนี้ทุกอย่างก็น่าจะเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว แต่มาที่ลพบุรีญาติโยม หลวงพ่อก็ ขอให้ญาติโยมได้ ทำอีกสักเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลวงพ่อคิดมานานหลายปีแล้วนะ แล้วก็พูดแทบจะทุกปีให้ญาติโยมได้รู้จัก สิ่งมีค่าสิ่งหนึ่งในลพบุรีก็คือดินสอพองญาติโยม ห่างจากวัดผาน้ำพุไปไม่น่าจะถึงสิบนาที ก็จะมีแหล่งดินสอพอง ที่สำคัญ และก็มีประวัติศาสตร์ที่ยืนยาว เรื่องดินสอพองนี้เนี่ย ก็มีมาตั้งถ้าย้อนกลับไปก็ตั้งแต่สมัย พระนารายณ์นั่นแหละ ก็ใช้ดินสอพองกันทำอะไร ดินสอพองเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็รู้จักอยู่แล้วนะ ว่าสามารถเอาไปใช้ ทำเป็นยาสีฟันก็ได้ แต่ที่นิยมกันมากก็คือเอาไปทำเหมือนเครื่องสำอาง สุภาพสตรีผู้หญิงหลายคนนะ ทาดินสอพองทุกวัน และบางคนนั้นก่อนที่จะทาก็ต้องมีสูตรผสมด้วยนะ บางคนก็ผสมกับ มะนาวนะบางคนก็มีขมิ้นเข้าไปด้วย แล้วก็เอามาทาหน้าพอกหน้าในตอนกลางคืน พอเช้ามาก็ ทำความสะอาดล้างออก และคนที่ทำอย่างนี้เนี่ย ก็น่าจะเชื่อได้เลยว่าหน้าตาก็จะมี ผิวที่ดีนะผิวที่ดี ผิวที่ดีนี่หมายถึงมีผิวที่อ่อนโยนละมุนละไม ขาวด้วยนะ ทุกวันนี้คนที่ ยังใช้ยา ใช้ดินสอพองเนี่ย เป็นยาสีฟันก็มีใช้ดินสอพอง พอกหน้านะพอกหน้า ให้สวยก็มี
งั้นเอาอย่างนี้
เอายังไง
จะได้รู้ว่าอันไหนคือดินสอพองจริงๆ
อ่า
ไปถามป้าน้อย
ไปถามป้าน้อย
เป็นกูรูเป็นผู้รู้อยู่บ้านหินสองก้อนตำบลทะเลชุบศรจังหวัดลพบุรี
อ๋อ ค่ะ โอ้โห ป้าน้อยรู้เลยเนาะ
ป้าน้อยรู้เรื่องดินสอพองฮะ
แล้วถ้านุชถูกอ่ะถ้านุชตอบถูกอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวให้ลิง
ลิงอะไร
ลิงจักจักอะไรจ๊ะก็รักจริงๆไง
เอ้ ไม่เอาอะ
อุ้ย
เอาลิงไม่จัก
ทำไมอ่ะลิงไม่จักอะไรอ่ะ
จะได้รักไม่จริง
โอ้ยรักไม่จริง
ใช่
โอ้ยงั้น
อืม
เราไปหาป้าน้อยกันดีกว่า ท่านผู้ชมครับ ดินสอพองมีเองเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่ที่ดีที่สุดนั้นก็อยู่ที่แหล่งบ้านหินสองก้อน ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนี่แหละครับ <laughs> ขุดไม่ลึกครับ นี่สีขาวๆนี่ยังไงล่ะครับดินสอพอง สาเหตุที่เรียกดินสอพองก็เพราะว่า หากเราบีบน้ำมะนาวใส่ไปในดินสอพอง ซึ่งน้ำมะนาวนั้นมีฤทธิ์เป็นกรด จะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ในดินสอพอง ทำให้เกิดฟองฟูขึ้น ทำให้ดูเหมือนดินนั้นพองตัว จึงเรียกกันว่าดินสอพอง ดินสอพองเมื่อขุดขึ้นมาจะต้องนำไปผ่านกระบวนการกรองแยกกรวด เศษผงเศษหญ้าแห้งตลอดจนสิ่งเจือปนออกเสียก่อน นำดินสอพองผสมน้ำมาใส่บ่อซีเมนต์ที่เตรียมไว้ปล่อยให้ตกตะกอนสูบน้ำทิ้ง แล้วรอให้หมาด
ใช้ทาหน้าเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยเหรอ
ใช่ เวลาหนูออกแดดร้อนๆช่วงเย็นๆน่ะ
เออทำไง
มันจะกันฝ้า หนูก็จะป้ายเลย
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอเหมือนเล่นสงกรานต์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แต่
มันก็จะไม่เป็นฝ้า
รักษาหน้า
ค่ะ
โอ้โห
เนี่ย หนูก็จะป้ายอย่างเงี้ย
นี่ดูดูหน้าป้าน้อยยังใสเป๊ะเลย ใสปิ๊ง
เนี่ยค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างงี้เลย เวลาออกแดดช่วงเย็นน่ะค่ะ เพราะมันร้อนน่ะ
เออ จะไม่เป็นฝ้า
ใช่ค่ะ จะกันฝ้าได้ตัวเนี้ย
อืมนี่เคล็ดลับ ง่ายๆมีประโยชน์มากเนอะป้าน้อยเนาะอืม
ค่ะ
แล้วก็ปิดแมสอีก
ค่ะ
หือ <chuckles> เท่ากับเหมือนบำรุงหน้านะ
ค่ะ
เหมือนมาร์กหน้า
มาร์กหน้า อืม เหมือนมาร์กหน้าเลย
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์
อืม ใช่ใช่ลุงชิน
ไอ้นี่มันใช่โอสถพระนารายณ์ขนาดหนึ่งก็เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่โอสถพระนารายณ์ขนาดหนึ่ง ป้าน้อย แล้วถ้านุชนุชเอาอันเนี้ย มาบีบมะนาว แล้วมาทาได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะโอ้
ค่ะ ตัวดินสอพองจะไม่แพ้ ตัวที่แพ้คือตัวสมุนไพรที่ใส่ในดินสอพองลงไป
อ๋อ ดินสอพองยังไงไม่มีคำว่าแพ้ มีแต่คุณประโยชน์
ไม่มี ค่ะ
อืม
อย่างสมมุติเราจะผสมขมิ้นที่จะทาหน้า
ดีแล้ว
เงี้ย
ค่ะ
ตัวขมิ้นน่ะมันจะมีน้ำ ต้องเอาไปสตุอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ถึงโรงงานเขาจะอบมาให้เรา แต่น้ำในขมิ้นยังมีอยู่อะค่ะ
ค่ะ ยังมีอยู่
สตุมันคืออะไรครับป้าน้อย
ต้องใช้ความร้อน
อืม
สองร้อย องศาอะค่ะ เชื้อในดินถึงจะตายค่ะ
สตุคือการใช้ความร้อนสองร้อยองศา
ค่ะ
ให้ฆ่าเชื้อโรคอยู่ที่อยู่ในดิน
อ๋
ใช่ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้หม้อดินในการทำสตุแล้วเดี๋ยวนี้ยังใช้อยู่ไหมครับ
อ
เอ่อ ถ้าอย่างชุมชนเนี่ย ล ส่วนมากจะไม่ใช้แล้วค่ะตอนเนี้ย
ไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
ไม่ใช้หม้อดิน
ค่ะ
แล้วเอาภาชนะอะไรใส่แล้วทำสตุครับ
เอ่อ จะมีเป็นถังสแตนเลสอะค่ะ
อ๋อ ถังสแตนเลส
โอ้โหแบบใหม่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ดีเลยอะสิคะ
ค่ะ
สะอาดปลอดภัย
อืมสะอาดปลอดภัย
ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าวิวัฒนาการดีขึ้น
อืม
ค่ะ
พัฒนาไงคะ พัฒนาเนาะ อือหือ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากดินสอพองใกล้แห้ง ป้าน้อยก็จะนำดินสอพองที่ได้มาทำเป็นก้อน โดยมีน้ำหนักก้อนละห้ากิโลกรัมโดยประมาณนะครับ แล้วจึงนำไปตากให้แห้งด้วยแสงอาทิตย์ เมื่อแห้งก็นำดินสอพองไปใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้
พี่นุช
หือ
ตกลงเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเนี่ยไอ้สองอย่างเนี่ยมันคือดินสอพอง
ดินสอพอง ใช่หมดเลย
อย่างนี้ก็ดินสอพอง
ใช่แล้ว
อย่างนี้ก็คือดินสอพอง
ดินสอพอง
แหม
นี่
ลุงชินนะนะเข้าใจผิดซะตั้งนาน
อา
นี่ถ้าไม่ได้มาที่บ้านหินสองก้อนเนี่ยนะไม่รู้หรอกนะก็เข้าใจว่าไอ้อย่างเนี้ย
คือดินสอพอง
แล้วอย่างเนี้ยไม่ใช่ดินสอพอง
ไม่ดินสอพองอีก ลุงชินเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้
ตกลงอันนั้นดินสอพอง
เออ ดินสอพอง
อันนี้ดินสอพอง
ใช่เลย
แล้วอันเนี้ยดินสอพองหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าวไม่ได้เอาดินสอพองนะเอาเหรอ
นี่หน้าคนค่ะ
ดินสอพองยังถูกพัฒนาไปเป็น ไข่เค็มนะ ที่ลพบุรีน่าจะเป็นที่เดียวนะที่ทำ ไข่เค็มดินสอพอง ก็คือเอาดินสอพองเนี่ยมาพอกไข่ นะหลวงพ่อก็ ก็เห็นมานานแล้วนะ แต่ก็เหมือนกับก็ยังไม่มีโอกาสได้ทดลองฉันดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะแต่ก็ทราบว่าอันนี้เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งของพวกเราชาวลพบุรี นะ สงกรานต์บางคนก็อาจจะเอาดินสอพองเนี่ยไปผสมกับน้ำ ทำให้กลายเป็นแป้งแบบเละๆนะก็เที่ยว ทาหน้าคนอื่นนะทาตัวคนอื่นด้วยตัวเองด้วยนะ ก็เกิดเป็นเหมือนกับประเพณีอีกแบบหนึ่ง แต่ที่น่าเสียดายก็คือว่าดินสอพองที่ลพบุรีเนี่ย เขาว่ากันว่าเป็นดินสอพองที่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศนะ แต่หลวงพ่อก็คิดมาหลายปีแล้วว่าจะเอาไปพัฒนา เป็นอะไรให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้านได้บ้างนะตอนนี้ก็กำลังพยายามเอามาทำ เหมือนกับ เหมือนกับแป้งนะที่เราใช้ทาหน้ากันตอนเด็กๆแป้งเป็นเม็ดๆนะพอหยอดน้ำลงไป นะ ละลายแล้วเราก็เอามาทาหน้าเป็นการบำรุงรักษาผิวได้ด้วย และจริงๆแล้วเนี่ย ดินสอพองเนี่ยสามารถที่จะใช้ รักษาโรคได้ด้วยญาติโยมนะซึ่งในในตำนานตำรับตำราเนี่ย ก็ใช้ใช้สามารถทา โบราณเขาใช้รักษาพวกกามโรคด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับ ดินสอพอง ดินสอพองมีแหล่งใหญ่ๆในประเทศเราอยู่น่าจะสามจังหวัดนะ ก็จะมีที่สระบุรีมีที่นครสวรรค์และลพบุรี นะสามแห่งแต่ที่ลพบุรีนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเหมือนกับ ตำนานนะเป็นต้นตำรับ แต่หลวงพ่อก็เลยคิดว่าเอออยากจะส่งเสริมให้ชาวบ้านเขา ได้มีอาชีพมีรายได้ ก็เลยเข้าไป นำเอาดินสอพองเนี่ยมาพัฒนานะเป็นเป็นเป็นแป้งเป็นเม็ดๆนะซึ่งต่อไป ก็น่าจะเป็นเป็น สินค้าคุณภาพอีกตัวหนึ่ง นะที่เวลาญาติโยมมาลพบุรี ก็แวะไปซื้อที่วัดวังน้ำพุ ได้นะโดยสะดวก
นะ
ป้าน้อยครับป้าน้อยกำลังจะทำอะไรเนี่ย
จ้ะ อ๋อสตุดินค่ะ
อะไรนะป้า
สตุดินค่ะ
สเตอะเหรอ
สตุค่ะ
อ๋อสเต๊ะอ๋อจะทำหมูสเต๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> จ้ะ
<laughs> โอ้วันอะไรแน่เดี๋ยวผมไม่เข้าใจ
สตุดินสอพองค่ะทำให้ดินสุกอะค่ะ
สตุดินสอพอง
ค่ะ
ทำให้ดินสอพอง
สุกค่ะ
อ้าวแล้วทำไมต้องให้มันสุกเราจะเอาไปกินหรือไงอ่ะพี่น้อย
ไม่ค่ะเอาไว้ใช้กับเครื่องสำอางอะค่ะใช้กับใบหน้าค่ะ
หมายความว่าดินสอพองที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยเราจะทำให้มันแบบฆ่าเชื้อโรคอ๋อ
ใช่ค่ะ
ฆ่าเชื้อโรคอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ป้าน้อย
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาก็เลยเอามาทำผ่านความร้อน
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ผมจำไม่ได้สเต๊ะเหรอ
การสตุดินสอพองค่ะ
สาตุดินสอพองโอ้ยผมก็งงผมก็งงไปหมดแล้วเนี่ยอ่าแล้วแล้วเราถ้าใบบัวมาทำไมป่ะ
จ้ะจ้ะ <chuckles> ต้องใช้ดินนะคะใส่ไปในกระทะใบบัวเนี่ยค่ะอันนี้คือดั้งเดิมตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
เอาดินสอพองที่เราขุดได้
จ้ะ
แล้วตากแห้งแล้ว
ใช่ค่ะ
เอามาใส่ลงไปในกระทะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ้าว มันแล้วมันไม่ป่นหมดเหรอ
มันก็ป่นนะคะเพราะมันป่นมาอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อก่อนทำต้องไปป่นก่อน
ใช่ค่ะ
เอาดินสอพองไปป่นก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาใส่กระทะใบบัว
ใช่ค่ะ
พอโดนความร้อน ก็เท่ากับการฆ่าเชื้อโรคโอ้
ใช่ค่ะ
ย แหมงงตั้งนานงงตั้งนานอ๋ออย่างนั้นเองอย่างนั้นเอง
ใช่ค่ะ
พี่แล้วพี่ยกอะไรมาอีกอะเนี่ย
อ๋อดินสอพองครับ
ดินสอพอง
ครับ
เอ้ยดินสอพองยังกระใส่ถุงปูนมาน่ะ
อ่าจะเขาโม่แล้วครับเรียนโม่แล้วครับ
ดินสอพองที่เราโม่แล้ว
ครับ
ตากแดดแล้วไปโม่
ครับผม
ปนปน
ครับ
คล้ายๆปูนซีเมนต์อย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ยกมาทำไมอ่ะ
เอาจะจะมาสตูครับ
อ๋อเอามาใส่กระทะใบบัว
ใช่ครับ
โอ้โห โถพี่น้อยนี่ก็ดีนะมีคนช่วยด้วย
เอาปาดท่านเลย มานี่ปาดเลย นี่
ระวังมือพี่ระวังมือ
ไม่ได้ฟันไม่เข้า
ฮะ
ไม่เข้าไม่เข้า
โอ้ย ห้อยพระ
อ่ะ น้อย
วัดไก่หรือเปล่า
ช่วยยกคนละมุมเทเอาแต่ครึ่ง
พระวัดไก่เหนียวห้อยไม่อ่ามีดไม่ไม่ได้ไม่ได้กินเลือดแล้วคนลพบุรี
ครึ่งเดียวพอมั้ง
เทเลยเทเลยเอาละเทเลยเทเลย
สองพวง
เทเลยเทเลยเทเลยลูกชิ้นเชียร์
พอถุงมันจะเยอะไป หาถุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแล้วมันจะมันจะเดือด งานเดือดเดือดครับเดี๋ยวมันสุกก่อนครับอันนี้มันยังชื้น
อืม
เดี๋ยวก็ดูแล้วกันเดี๋ยวก็ดูขั้นตอนไปเรื่อยยังโอ้น้ำอยู่นะ
เนี่ย
อ้าวตั้งไฟ
ค่ะ
พอกระทะอุ่นๆแค่นี้
ยังค่ะ ต้องให้ตัวดินที่คั่วเนี่ยเดือดอะค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ เชื้อโรคในดินถึงจะตายอะค่ะ
แล้วนี่เรา พอพอเอามาตั้งปุ๊บเราก็เกลี่ยหรือคนได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่อย่างงั้นข้างล่างจะไหม้อะค่ะ
ต้องทำอย่างนี้ตลอดเวลาไหมป้าน้อย
ใช่ค่ะ ตลอดค่ะ
ตลอดเลย
จ้ะ
อ้าวป้าน้อย แล้วนี่มัน มันพายไม่ใช่พายเรือหรือพายทำขนมเนี่ย
<chuckles> พายทำขนมค่ะ
อ๋อพายทำขนมเหรอนึกว่าพายที่เขาพายเรือที่ที่หน้าบ้านเราผมนึกว่าไปหยิบของเขามาไม่ใช่นะ
ค่ะ <chuckles> ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้มันสำหรับสำหรับเฉพาะงานเลยแต่เป็นไม้รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เรื่องทีแรกอะค่ะ ตัวดินจะหนักอะค่ะ เพราะความชื้นในดินยังไม่หมดอะค่ะ ตัวสีดินจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ จากที่ดำเป็นสีขุ่นๆ เดี๋ยวก็จะขาวอะค่ะ
อุ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราใส่ไปสิบกิโลมันก็เหลือไม่ถึงสิบกิโลทีป้าน้อย
ความชื้นในดิน ไม่ถึงค่ะ ยี่สิบห้า โลจะเหนือเนื้อดินจริงๆประมาณ ยี่สิบ โลอะค่ะ
ยี่สิบห้ากิโล
ค่ะ
เวลาผ่านความร้อนแล้วจะเหลือยี่สิบ
ใช่ค่ะ
โอ้หายเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
กาก ใช่ค่ะ กากกับความชื้นออกหมดอะค่ะ
โอ้โห แล้วเวลาจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าที่เราใส่ไปเนี่ยประมาณเนี้ยนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งกระทะใบบัวของป้าน้อยเนี่ย
จ้ะ
กี่ชั่วโมงอะครับ
เออ ถ้าจริงๆอะค่ะ เป็นชั่วโมงอะค่ะ ตัวเนี้ยกว่าจะ
ถึงสองชั่วโมงไหม
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงนะ
นะเมื่อเราได้ มีความสุขกับครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้ว นะกลับไปทำงานได้ตามปกติ เราได้กำลังใจไป ทำงานทำการ ขยันขันแข็งอดทน ปีหน้าสงกรานต์เราก็จะได้กลับบ้านอีก แต่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคน อย่าประมาท และขอให้ทุกคน เดินทางทั้งไปทั้งกลับ อย่างมี สวัสดิภาพนะ ถึงว่าสงกรานต์ปีนี้ถ้าเราดูโดยภาพรวมแล้วนะ อาจจะ เหมือนกับดีขึ้นนะจากปีที่แล้วแต่ยังไงก็ตามในเรื่องของ ของความสูญเสียนั่นก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดา สงกรานต์ผ่านไปเราก็ยังมี อีกมากมายหลายเรื่องนะที่จะต้องปฏิบัติกัน จากเมษาไปพฤษภา ก็มีวันแรงงานจากพฤษภาไปเดี๋ยวก็ ใกล้พรรษาแล้วญาติโยมเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ปีนี้สงกรานต์ผ่านไป บางคนก็อาจจะไปไกลๆไปถึงเชียงใหม่เชียงราย แต่หลวงพ่อก็อยู่ที่วัดป่าน้ำพุเหมือนเดิมรับญาติโยม เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะ ก็ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาก็ไปขอพรกัน ที่ผ่านมาแล้วนะ ในปีนี้ หลวงพ่อก็คิดว่า เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหาอุปสรรคมามากมาย ก็ขอให้ สงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของเราเป็น จุดเริ่มต้นนะที่เราจะ สู้นะกับชีวิตอย่างมีความหวังมีกำลังใจ ก็ขอให้ ญาติโยมและลูกหลานจงมีทั้ง ความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จที่ดีงาม โดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร
ได้ความรู้ไปพอสมควรแล้วครับสำหรับศูนย์การเรียนรู้ดินสอพอง บ้านหินสองก้อน ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อยนะครับหรือป้าน้อยของเรานี่แหละแล้ววันนี้เนี่ยพี่นุชเป็นไงประโยชน์ดินสอพองมี
โอ้ยมีมากมายเลยลุงชีพเยอะแยะ
เยอะแยะ อีกหนึ่ง สิ่งของ
สิ่งของที่มีคุณค่าและมีประโยชน์มาก
เราต้องเอาตั้งไว้นี่เลยบนโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่แล้วเออ
นะเป็นเครื่องสำอางประเภทหนึ่งถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ นั่นนะสิลุงชินโอ้โห
แล้วพี่นุชจะใช้ไหม
ใช่สิ
ใช้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมสำห่รับท่านที่สนใจเรื่องดินสอพองนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ป้าน้อยเบอร์โทรศัพท์อะไรครับป้าน้อย
ใช
ศูนย์แปดหก ศูนย์หนึ่งสาม หกสี่สองแปดค่ะ
โอ้โหนี่นี่ตามที่เราให้ไว้ในรายการนี่เลยนะครับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาเวลาหมดแล้วต้องขอลาและก็จากท่านผู้ชมไปเพียง แค่นี้ก่อนแล้วสัปดาห์หน้ามาพบกันอีกที
แค่นี้ก่อนค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นไงพี่นุช
สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่
อ่า
วันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ